สวัสดีครับวันนี้ ผมก็มาสร้างบ้านเหมือนเดิมนะครับภารกิจวันนี้ก็คือเทพื้นรอบบ้าน ผมก็จะถางหญ้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก็จะถางหญ้าตรงบริเวณพื้นที่ที่จะเทพื้นรอบบ้านให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นทางเดินหรือจะเป็นที่พักครับเวลามาดูสวนผลไม้นะครับ จากนั้นผมก็ขนหญ้าที่ถางออกไปทิ้งในบริเวณอื่นนะครับ โดยใช้ล้อเข็นล้อเดียว
จากนั้นผมก็จะนำไม้แบบซึ่งเป็น ไม้ฝาเชอร่า เอามาทำเป็น แบบเพื่อจะเทปูนนะครับแล้วก็ตัดเหล็กเส้นยาวประมาณสัก 30 เซนติเมตรนะครับ เพื่อนำมา ประคองไม่ให้ไม้แบบของเรา ล้มนะครับ ผมก็จะปรับพื้นที่ ให้เรียบนะครับ เพื่อจะได้ตั้งไม้แบบ จากนั้นก็จะกั้นไม้แบบทั้งหมดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ความยาว ของ พื้นที่ ก็จะประมาณ 4 เมตรคูณกับ เมตรครึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะปรับพื้นที่ โดยการใช้ทรายนะครับ โรยเพื่อ ให้พื้นที่จะได้ ระดับแล้วก็ ไม่เปลืองปูนนะครับ ผมก็จะใส่จนเต็มหมดเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่า เราทำบ้านของเราเองนะครับ จากนั้นก็จะใช้เกรียงนะครับเกรียงเหล็กนะครับ ปรับให้เข้า ปรับให้ดีนะครับตรงมุมตรงขอบ ซึ่งตรงขอบไม้ฝาเชอร่า ก็จะต้องยกทรายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า จะทำให้เวลาเราเท จะทำให้ ปูนจิกลงไปในดินนะครับ เหมือนมีเล็บเกาะ จากนั้นก็จะใส่เหล็กไวเมดลงไปนะครับ เพื่อป้องกันให้ปูนเทของเราไม่แตกนะครับไม่แตกร้าวในวันข้างหน้า จากนั้นก็จัดให้ดีดูระดับ ให้ดีนะครับ จากนั้นก็จะ ฉีดน้ำนะครับ เพื่อให้ ทรายของเราเนี่ย อัดแน่นนะครับเต็มพื้นที่ จากนั้นผมก็จะผสมปูน นะครับปูนเท เมื่อผสมปูนเทเสร็จ นะครับผมก็จะเทเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับก็เทเลยนะครับเวลาเท เราจะต้องพยายามดึงเหล็กไวเมดขึ้นตลอดนะครับ เพื่อให้เหล็กไวเมดอยู่ในปูนนั่นเองนะครับทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับมันไม่ยากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาตั้งเสานะครับ โดยใช้แสงเลเซอร์ในการ ดูระดับนะครับ แนวตรงนะครับ ก่อนที่จะใช้เต้าดีดนะครับ ก็ผมจะใช้เลเซอร์ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ระดับมันตรงนะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน